เอาผลตรวจ DNA ฉันคืนมานะ
ไม่ ฉันไม่ให้ ฉันต่างหากที่เป็นทายาทตัวจริง ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ พอดีฉันรีบค่ะ โอ้ย วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีผลตรวจ DNA มายืนยันครับ
พ่อ
ลูกพ่อ
Lovely Family TV
ไม่มี ทุกวันนี้ก็แทบจะกินข้าวกับเกลืออยู่แล้วเนี่ย ไม่เชื่อก็ตามใจ ไม่มีให้ยืมหรอกเว้ย แค่นี้นะ เออออม ฉันเอาอาม่าแกมากินนะ
ตามสบายเลย ฉันกินอะไรไม่ลงแล้วล่ะ
เออ แล้วผลตรวจ DNA เป็นไงบ้างอะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรก ว่าหน้าอย่างแกไม่มีทางเป็นทายาทมหาเศรษฐีได้หรอก
ว้า
อะไร
ผลตรวจ DNA ของฉัน ตรงกับมหาเศรษฐีด้วยแหละ ฉันเป็นทายาทมหาเศรษฐี
จริงเหรอออม
จริง วันนี้จะเป็นวันแรกที่ฉันได้เจอพ่อแท้ๆ เดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะวา
อยู่ดีๆ ออมมันจะรวยขึ้นมาได้ยังไง ไม่จริง ฉันต่างหากล่ะ ที่เป็นทายาทมหาเศรษฐีตัวจริง เฮ้ย ผลตรวจ DNA ฉันจะเป็นทายาทมหาเศรษฐีแล้ว
ว้า เอาผลตรวจ DNA ฉันคืนมานะ เอาคืนมานะ
ไม่ ฉันไม่ให้ ฉันต่างหากที่เป็นทายาทตัวจริง
ว้า เราเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งหลายปีนะ ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้
แล้วจะทำไหม เอางี้ดีไหม เดี๋ยวถ้าฉันได้เป็นลูกของตาแก่นั่น ฉันจะแบ่งเงินให้เธอสักสิบล้าน หรือว่าห้าสิบล้านไปเลย ดีไหม
ว่า สำหรับฉัน เงินมันไม่ได้สำคัญไปกว่าการที่ฉันได้เจอพ่อ ผลตรวจ DNA ชิ้นนี้ มันสามารถยืนยันได้ว่าฉันคือลูกแท้ๆของพ่อ ฉันอยากเจอพ่อ เอาคืนฉันเถอะนะวา นะ
ไร้สาระ
ว่า
อย่ามายุ่งกับฉัน ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะพอดีฉันรีบค่ะ
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยมีแต่คนเดินมาชนฉัน
ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆ
เฮ้ย ถอย
พ่อ แล้วหนูจะเอาหลักฐานอะไรไปยืนยันตัวตนล่ะพ่อ
เข้าไม่ได้นะครับ
ถอยไปเดี๋ยวนี้ฉันจะขึ้นไปหาคุณพ่อ
รออยู่ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวท่านลงมา
หลบไปเดี๋ยวนี้
แต่ละวันก็จะมีคนมาหาท่านแบบนี้แต่ทุกคนที่มาก็จะต้องโอ๊ย
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
ท่านครับ ผู้หญิงคนนี้บอกว่ามีผลตรวจ ดี เอ็น เอ มายืนยันครับ
ผลตรวจ ดี เอ็น เอ
พ่อ
หนูมีผลตรวจ ดี เอ็น เอ เหรอลูก
ใช่ค่ะ นี่ค่ะพ่อ ใบนั้นมันของปลอม ผลตรวจของจริงอยู่นี่
แกสลับไปตอนไหน
ว่า
อย่ามายุ่งกับฉัน ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะพอดีฉันรีบค่ะ
โอ้ยวันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยมีแต่คนเดินมาชนฉัน
ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆ
นางแม่มดสกายเลตวิทแก แก
คุณพ่อคะ เอกสารผลตรวจของจริงอยู่นี่ค่ะ
ของจริงครับท่าน
ลูกพ่อ
คุณพ่อ
เอ่อ คุณ
เออคือ ฉันเป็นลูกของพ่อค่ะ
มีเอกสารอะไรมายืนยันหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
โถเอ้ยไม่มีหลักฐานแล้วมาสมอ้างออกไป
เดี๋ยวก่อน แม่หนูชื่ออะไรลูก
แม่หนูชื่อแม่แก้วค่ะ บ้านเดิมอยู่ที่หนองชะอม หนูจำได้ สมัยตอนที่หนูเด็กๆ แม่แก้วทำบัวลอยขายค่ะ บัวลอยของแม่แก้ว อร่อยที่สุดในหนองชะอมค่ะ
ลูกพ่อ
พ่อ
อะไรกัน ก็แค่บัวลอย ยอมรับว่ามันเป็นลูกแล้วเหรอ หนูไม่ยอม
จริงๆฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าพวกเธอสองคนไม่ใช่ลูกสาวของฉัน แต่ฉันอยากจะดูละครที่พวกเธอเล่น ว่ามันสนุกแค่ไหน
แล้วถ้าเอกสารมันตรงมันเหมือน ฉันจะโทรมาหาแกเหรอ ฮะ ฉันเสียเงินให้แกตั้งห้าหมื่นเพื่อให้ทำเอกสาร ดี เอ็น เอ ปลอม แล้วนี่อะไร นี่อะไร ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้บอล ไอ้บอล เฮ้ย กล้าวางสายใส่ฉันเหรอ มองอะไร คนยิ่งหงุดหงิดอยู่
ลุง หืม ลุงรู้ไหมว่านี่อะไร ผลตรวจ ดี เอ็น เอ แค่กระดาษใบเดียวมันมีค่ามากกว่าชีวิตลุงอีกนะรู้ไหม เฮ้ย ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ฉันจะเป็นทายาทมหาเศรษฐีแล้ว
เอาคืนมานะ
ไม่ฉันไม่ให้ฉันต่างหากที่เป็นทายาทตัวจริง
ว่าเราเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งหลายปีนะทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ ว่า
อย่ามายุ่งกับฉัน ขอโทษค่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ ขอโทษจริงๆ
เฮ้ย ถอย
พ่อ แล้วหนูจะเอาหลักฐานที่ไหนไปยืนยันตัวตนล่ะพ่อ
ลูกสาวของพ่อ
อะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน เสียเวลาฉันจริงๆเลย
ออม ออมเพื่อนรัก
เสียใจ ฉันไม่มีเพื่อนอย่างเธอ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ออม
เราไม่รู้จักกัน
ไม่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
คุณมะเดี่ยว
ครับท่าน
บอกคนให้เตรียมอาหารค่ำด้วยนะ ฉันจะทานข้าวกับลูกสาวฉัน
ได้ครับท่าน
จำไว้นะคะ สายสัมพันธ์ของครอบครัวที่แท้จริง จะไม่มีวันตัดขาด เพราะคำโกหกของคนอื่นนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน